เฮ้ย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  เฮ้ยแว่นแว่น เอาเรื่องหรือเปล่า เอาเรื่องหรือเปล่าแบบสัตว์อ่ะมันดวงซวยมากๆเลยเว้ย แบบกูเปิดฟาร์มได้แล้วอ่ะอภิฟุกฟาร์มอ่ะ กูเลยงงทำเสื้อขายเลยดีไหม เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม ไม่ติดเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละก็ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก พี ซี ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับ
ดาบทอง
สัตว์ทองสัตว์ไม่ได้ฉัดสัตว์ทอง
อ๋อได้ขอให้ลูกได้สัตว์ทอง
อืมดาบทอง
ฮะ ดาบทอง
อืม
สัตว์ทองดาบทอง ขอให้ลูกได้
เปิดได้
เปิดได้
ดวงดี
ดวงดี
ไม่ต้องกินหญ้าหวาน
ไม่ต้องกินหญ้าหวาน
ว่ากูกินหญ้าหวานแน่เลยวะ
โชคดีมากๆ
สุขดีมากๆสัตว์ทองไหลมาเทมา
มาตู้ แว่นมันดูดแสงสิวะกูถอดแล้วรอบที่แล้วไอ้เหี้ยนี่กูถอดอีกรอบเอา เฮ้ยเงยหน้าเข้ามาแล้ว เหี้ยแล้วสัตว์ใช่มึงเหรอ มึงเหรอ หรือว่ามึงเหรอ ใช่เหรอ มึงเองเหรอ กูไม่ใส่ละ ใช่เหรอวะ เอ้ยหรือว่าแว่นเทียนนี่แม่งเอาจริงเออมึงกันแสงสีฟ้าเออมึงคือตัวบั๊กเออกูไม่รู้อ่ะกูจะนั่งตรงนี้อ่ะหนึ่งนาทีอ่ะพวกมึงจะออกไปกินข้าวกินยี่อะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ผมนอนอยู่กับผมนอนอยู่ในทุ่งกับพี่ๆเขาละอันนี้พี่ๆเขาก็นอนเป็นเพื่อนผมเต็มเลย แต่ว่าของเขาเป็นสีแดงเป็นอะไรเป็นลาวลาวตาลเป็นสีแดงเป็นสีทองแล้วเนี่ยผมก็นอนหนุนหลังเขาด้วยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เอ๋ยไอ้เอ๋ยใช่เหรอใช่หรือเปล่าไอ้น้อง เอา เฮ้ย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  เฮ้ยแว่นแว่น เอาเรื่องหรือเปล่า เอาเรื่องหรือเปล่า แม่จ๋า เงยไม่เงยโอเครู้เรื่อง เงยหน้า มองโอเคแตกคู่ ไม่เกี่ยวแว่นละเฮ้ยแต่ได้ฟ้าสองอันมาก็ถือว่าดีอยู่ ไม่ใส่แว่นเลยดีกว่าอันนี้ไม่ได้มูไม่ได้มูแต่ว่าไม่ใส่แว่นเลยดีกว่าไม่เป็นไรเราชิวเราไม่ใส่แว่นดีกว่า โอ้ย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  เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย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 หรือว่ามันจะเป็นที่ หรือว่า เฮ้ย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  เฮ้ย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  เปียงเงย โอ้โหมึงไม่เงยเลยวะ เย้ย มาใหญ่มาใหญ่มาใหญ่ มาใหญ่ โอเค ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเข้าใจได้เฮ้ยเอากูเปิดเจิดจ้ามันก็ต้องมาดิกูอัสดง อ๋อผมเปิดอัสดงไป ไม่ได้ใส่แว่นไงไร มูพอไหมล่ะ <laughs> มูไหมล่ะไอสัตว์ใส่แว่นนี่ว่ามองไม่เห็นอี อ่า nice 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 หน้าไม่ซีดแล้วเว้ย นายมอง on top on top on top yeah go in the sky and spout to the go riding on top on top โอเค เปรต on top โอเค เฮ้ยยังเหลือเจิดจ้าอีกอันนึงว่ะ เก็บไว้แล้วกัน ให้ได้ลุ้น โอเค อุ้ยทุกคนแพ็กเจิดจ้าไปเติมนะดวงถ้าคนมีดวงอ่ะผมว่ามีโอกาสนะ ไปครับ ขวาสุด ขวาสุดขวาสุดถอดแว่น ถอดแว่นถอดแว่น เต็มเต็มตาเลยไอ้เหี้ยลาวิ่งเร็วไม่ใส่แว่นก็อ่านออก เอ้ยมึงเอากูสุดเลยเหรอไอสัตว์เอ้ยไอสัตว์สัตว์เนี่ยมันเอาเราสุดเลย ถ้าเจอม้าที่ไหนก็บอกผมนะผมตามไปดูดหมดอะ ไป โอ้โห ไอ้เหี้ยรู้สึกแล้วว่ะว่าเกมเกมเดิมมันกลับมาแล้วว่ะ ไป เฮ้บ อุ้ยหรือว่าสัตว์มันได้ยากกว่าอาวุธวะผมว่าแล้วแต่ดวงเว้ยแม่งไม่เกี่ยวหรอกเว้ยดวงล้วนๆเว้ย โอ้โห ฮัลโหล ฮัลโหลไม้ โอ้โห เหลือเชื่อ มาอันเนี้ยส่องแสงนะ ยังไงก็ต้องแดง เยี่ยมสอง เฮียอยากมี feel แบบเมื่อกี้อีกว่ะตัวลอยอะ feel ตัวลอยอะแต่ไงวันนี้ก็ เฮ้ยไม่อยากโลภเลยแต่แต่ขอขอได้ปะ เฮ้อไม่ได้ลุ้นเลยสัตว์ ไปต่อ พูดดีๆ เก็บไว้ล่อซื้อ ใบท้ายครับ ไป โอเค ขอให้เจริญเจริญนะครับนะเจริญเจริญเจริญเลยครับเจริญเจริญนะ ผสมมันดีกว่ามา วันนี้ก่อนนะเก้าสิบสองอัน ห้าสิบเจ็ดอันไปครับ ฟ้าหนึ่ง สิบสองอัน สวยครับอุ้ยดี สองอัน โอ้โห ท้าย คิดว่าม่วงมาไหม คิดว่าม่วงมาไหมไอ้นี่ดูดิคือดวงแม่งดีเพราะอะไรดูดิยังไม่เคยได้การันตี epic เลยอันนู้นได้การันตี epic ไปสองทีแล้วอะ ใช่ไหมคืออันนู้นอะมันดวงมันแบบดวงมันมาแบบสัตว์อะมันดวงซวยมากๆเลยเว้ย แบบกูเปิดฟาร์มได้แล้วอะอภิฟุกฟาร์มอะ กูเลยงงทำเสื้อขายเลยดีไหม มาลองดูหน่อยสิ ฟ้าหนึ่ง สองสามสี่ขึ้นม่วงครับ ถ้าได้ก็ก็ได้ stat ไปครับ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณซีจากพี่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวไปรอดูอันดับกันว่าว่ามันอัปเดตหรือยังตอนนี้มันอัปเดตอันดับหรือยังวะ มันเจออีกาอยู่แล้วมันเจออีกาอยู่แล้ว แต่มันจะเงยขึ้นฟ้าหรือเปล่า นั่นแหละประเด็น เฮ้บ Go to the sky โอเคไป On top Come on ม่วงก็เอาครับ เอ้ย ม่วงสวยลาก ดาบคู่เหรอ มันบอกว่าให้ไปต่ออีกนิดนึงได้ม่วงครั้งแรกหรือเปล่าจากการผสมอะ อ่ะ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 ไปต่ออีกนิดนึงปะปะ ส่องแสงเจิดจ้า เฮ้ย โอเค รู้เรื่อง เฮ้บ ต่อเนื่องครับ วูวามสแกนไวไม่ต้องรอเวลา แปลก มันลอกแดกตังค์เลยไม่รู้วะ ส่องแสง ยายพ่อผิดหวังลูก โอ้โหชัดเลย ชัดเลยยายพ่อผิดหวังไอ้เด็กนี้ ป่ะไฮไลท์เราผสมสัตว์กันดีกว่า เราบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ไม่ได้น้อยจังอ่ะ โอเคอยู่ล่างๆอยู่ล่างๆ สิบเจ็ด ครั้งได้ตัวเดียว สิบเจ็ดครั้งได้ตัวเดียวเฮ้ยพวกเราสิบเจ็ดครั้งได้ตัวเดียว เหี้ยจริงๆเลยเหรียญมึง เดี๋ยวเราไปลุ้นฟ้าอย่างเดียวแล้วกันเนาะทุกคน ไป หกสิบ โอเคเออมันเห็นฟ้าเห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อย เออดี นั่นแหละ เฮ้ยหรือว่า หรือว่ามันจะมา เราผสมอะไรที่มันคล้ายๆกันนะมันจะได้รู้ใจกันมันจะได้หาทางเข้าทางออกเจอคงจะเข้าใจนะทางเข้าทางออกเป็นยังไง นะครับอันนี้เป็นเหล่าบรรดาหมาจากหลายๆสายพันธุ์ผมว่ามันควัดกันเองน่าจะดีที่สุด ไปครับ สวยสดงดงามมาเรกาโตะ หมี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  อู้ หมู หมูหมูหมู อู้ เราไม่ต้องลาก่อน เราลาได้แต่เราไม่ลาไปก่อนนะรอบรอบเนี้ย ลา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  ไปเลยละกัน ยังยังยัง ออกมาเป็นควาย ของดีว่ะ ออกมาเป็นควายไม่ออกเลยอ่ะไม่ออกม่วงมึงให้กูการันตีอย่างเดียวเลยไงไม่ให้กูผสมวันนี้ว่างั้นใช่ไหม เออขอให้เจริญขอให้เจริญขอให้เจริญขอเกมมึงเจริญ คือจะไม่กะให้กูผสมม่วงเหรอมึงคิดว่าฟ้าพวกนี้มันจะไม่ออกม่วงสักตัวให้กูผสมขึ้นแดงเอ้ยขึ้นขึ้นทองว่างั้นก็แล้วแต่ก็แล้วแต่อากูยอมเป็นควายอะควาย มามา ควายสองตัวผสมสายกับหมีสองตัว ขอม่วงอันเดียวก็ดีใจแล้วไอ้หนู
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ข้ามสายพันธุ์เมื่อกี้มีลาตัวหนึ่งอยู่ในม้าด้วยมันน่าจะเด้ากันไม่รู้ตัวว่าเอ้ยเอ้ยเหี้ยมึงเอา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 อะไรอะไรเอามึงลาเอามึงลาเอามึงเป็นลาได้ไงเนี่ย อ๋ เป็นหมีเลย Yes นั่นแหละดีไอ้เหี้ยสวย แค่นี้แหละ โอ้ย บ้าน่ะ เอาเลยแล้วกัน เหี้ยทองไม่ทองแม่งอยู่ตรงนี้แล้วเว้ย ทองไม่ทองแม่งอยู่ตรงหน้ากูแล้วเนี่ย ถ้ามาคือจบ ถอดแว่น ไปครับ อุ้ยตัวชอบด้วย ตัวชอบด้วย เออ เออ สิ้นสุดสักทีว่ะ สิ้นสุดสักทีว่ะ สำหรับซีรีส์เปิดสัตว์ทองของเราอะ แค่ดูหน้าปกก็จี๊ดแล้วเว้ย พี่ๆรับเข้าคอกแล้วเว้ย จานฟุกมันสัตว์ทองแล้วเว้ยไปพูดจานฟุกสัตว์นี่โดนตบปากนะ ดีไม่ไปซื้อดีเป็นแสน โอ้แต่เดี๋ยวนะอย่างนี้วาดอย่างนี้มันจะไม่ครบไง เพราะเขาใช้หอกทองด้วยคนเนี้ย ระวังนะครับกูฟาร์มห้าสิบอย่ามานวดผมนะครับเดี๋ยวระวังกระโดนสวนตายนะเผื่อผมลืมเปลี่ยน skin เอ้ย เอ้ยแล้วใครบอกว่าผมได้ทองอะไรจะโดเพิ่มอีก ห้าพัน bit ห้าหมื่น bit เฮียอะไรน่ะไปไหนแล้ววะเฮ้ยเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับ พวกเราเป็นนักลงทุนว่ะพวกเราไม่ใช่ควายเว้ย ลบขออนุญาตลบเขาก่อนนะ พวกเราน่าจะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จว่ะทุกคน เอ้ยพวกเราคือนักลงทุนเว้ย เอ้ยปกนั้นใช้อันนู้นละเวอร์ชันล่าสุดนะอันนี้ผมแต่งมั่วละเอ้ยพวกเราคือนักลงทุนเว้ย เอ้ย เอายังไงกับหอกอันนั้นดีล่ะอันนี้มันได้กายภาพล้วนเลยนะ อันนี้กายภาพล้วนเลยเอายังไงกับหอกอันนั้นดีอ่ะ โอ้ยเฮ้ยดีใจว่ะ โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับเดี๋ยวผมผสมตัวนี้ออกแล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็ยังไงผมขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนจริงๆนะครับวันนี้ที่มาสนับสนุนนะมาอยู่ด้วยกันช่วยแนะนำนะครับผมมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้กำลังใจกันนะครับผมก็ขอให้พี่ๆมีความสุขนะครับและความสุขที่มากับผมเนี่ยก็ขอให้แบบ return กลับไปที่ทุกท่านร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็ เป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยอย่างน้อยก็เคยขึ้นอันดับเจ็ดนะครับผมในเกมนี้นะในสตรีมเมอร์เนาะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนจริงๆนะครับผม much love นะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุก donate ทุกการ subscribe ทุกการมาดูในวันนี้เลยนะครับผมก็ไปเดี๋ยวเราไปผสมกันครับจะเป็นยังไงก็ ว่ากัน ลา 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 ไปครับ ฟิลิปที่สอง บวก damage สองเท่าสิบห้าเปอร์ โอเค งั้นก็ลาไปก่อนแล้วล่ะถ้าทรงเนี้ยยังไม่มีคนมาพูดเลยว่ากูหน้าดวงดีแล้ว น่าจะลาไปก่อนละไม่น่าจะใช่ฟิลิปที่สองละ เตรียมตัวเลย ฟิลิปที่สอง สวัสดีครับเจอกัน